สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักทุกคน วันนี้ลมหายใจแห่งความสุข ในกิจกรรมตอนที่ สิบห้า หายใจเข้า เราเห็นความดับสนิท หายใจออก เราเห็นความดับสนิท ดับสนิทของอะไรครับ จากสิ่งที่เราพิจารณาในตอนก่อนๆเราเห็นความเปลี่ยนแปลง ความไม่คงทน ความเคลื่อนไหว และความไม่จีรังยั่งยืน เมื่อเราพิจารณาเห็น ความเปลี่ยนแปลง ความไม่จีรังยั่งยืนในทุกๆสรรพสิ่ง โดยเฉพาะร่างกายและจิตใจของเราด้วยแล้ว มันก็เกิดความจางคลายที่เราจะยึดติด ผูกมัดยึดถือไว้นะครับ เมื่อนั้นเราก็เห็นว่าความทุกข์ มันค่อยๆดับไป ดับไป จากสติและปัญญาที่เราเท่าทันในทุกๆสรรพสิ่ง ว่ามันเป็นของชั่วคราวนะครับ การใช้ชีวิตอยู่ก็เพียงแค่ประคับประคองให้มันเคลื่อนตัวไปอยู่ในทิศทางที่เหมาะสมได้ในระดับหนึ่ง แต่สุดท้ายมันก็จะมีเหตุปัจจัยภายนอกเข้ามากระทบ ไม่มีใครเป็นที่หนึ่งอยู่ได้ตลอดกาล และก็ไม่มีใครแพ้ แพ้ตลอดชีวิต มันเป็นเรื่องที่ทำเหตุปัจจัยดี ก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปที่จะผลักดันให้สุขสำเร็จ แต่ท้ายที่สุดด้วยสภาวะความเปลี่ยนแปลงของตัวมันเองโดยธรรมชาติ ไม่ว่าเราจะสุขสำเร็จแค่ไหน ท้ายสุดร่างกายของเรานี้ มันก็ถดถอย ค่อยๆเสื่อมสลาย ต้องจากสิ่งที่เรารักและหวงแหนไปอยู่ดี เพราะฉะนั้นการที่เรามีจิตใจรู้เท่าทันอยู่เสมอ เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับกับจิตใจ และเมื่อเรารู้ทันลมหายใจและพิจารณาเห็นความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้แล้ว เราก็เกิดความจางคลาย และในตอนนี้ครับ เราเห็นความดับ ของความคิดความรู้สึกความยึดติดเหล่านั้น เป็นใจที่สงบร่มเย็น รู้เท่าทันชีวิต เป็นใจที่เบิกบาน อยู่กับการตื่นรู้ หายใจเข้า เห็นความดับ หายใจออก เห็นความดับ ความดับในความทุกข์ ในความยึดติด ในความผูกมัด รัดลึงกับสิ่งทั้งปวง นั่นเท่ากับเราได้ปล่อยจิตใจเราให้เป็นอิสระ และมีเสรีภาพอย่างแท้จริง มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะทุกท่านครับ สวัสดีครับ